ใหม่ ดาวิกา เคลื่อนไหวจึ้ง หลังเจอดราม่า ขอโทษแก๊งสี่ภาษามาลายูหรือภาษามาเลไม่ขอโทษ เบลล่า ต้องบอกว่าล่าสุด ใหม่ ดาวิกา นั้นก็ได้เคลื่อนไหวจึ้ง หลังเจอดราม่า ขอโทษแก๊งนางเอกสี่ภาษามาลายูหรือภาษามาเลไม่ขอโทษ เบลล่า รานี กลายเป็นประเด็นใหญ่ เมื่อแก๊งสี่นางเอก ตัวแม่ช่องสามอย่าง มากกี้ ราศี มิ้น ชาลิดา มิว นิษฐา ได้มาออกรายการทางช่อง ยูทูบ ของใหม่ ดาวิกา โดยช่วงหนึ่งในคอนเทนต์สี่นางเอกก็ได้เล่นเกมเมาท์มอยถึงนางเอกกันซีน งานนี้ชาวเน็ตจึงต่างขุดคลิปในอดีตและพุ่งเป้าโยงไปที่นางเอกสาว เบลล่า รานี จึงเกิดทัวร์ลงเดือดทั้งโซเชียลและในเวลาต่อมา ใหม่ ดาวิกา ก็ได้ให้ประกาศขอยุติทำรายการ หลังเจอดราม่าเมานางเอกตัวแม่แย่งซีน โดยเธอนั้นขอโทษที่ทำคอนเทนต์ไม่รอบคอบ จะหาคอนเทนต์อื่นทำแทน ก่อนเจอดราม่าอีกรอบ หลังไม่มีการเอ่ยขอโทษถึงนางเอกที่โดนโยงอย่าง เบลล่า รานี และล่าสุด ใหม่ ดาวิกา นั้นก็ได้เคลื่อนไหวจึ้ง หลังเจอดราม่า ขอโทษแก๊งนางเอกสี่ภาษามาลายูหรือภาษามาเลไม่ขอโทษ เบลล่า รานี โดยงานนี้เธอนั้นก็โพสต์ภาพลอยตัวเหนือดราม่าสะบัดผมแบบจึ้งๆท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย